โอเคฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมวดี Gmix นะฮะวันนี้ก็จะมา ลุยในโหมด Blitz Mode นะครับผมโหยเป็นได้จะได้ด้านที่เพิ่งจะได้มาแค่นะ ก็ขออภัยด้วยช้าเป็นนิดนึงนะฮะ วันนี้อยู่เล่นฮีโร่คารามิตี้นะฮะซึ่งพี่เอ่อพี่มาสเตอร์พี่เจเขาได้ cast ไปแล้วแต่ว่าผมจะเอาอ่ะเออ ผมอยากเล่นนะ <laughs> ไม่เขาจะ cast ไปแล้วผมไม่กลัวซ้ำผมผมไม่อายครับผมไม่อาย แน่นอน <laughs> แล้วเจอในเกมเลยครับผม โอเคฮะก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะ พอดีมาเลยร่างธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่ไอดีผมอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ผมไม่มีคาราเมตี้ให้ไอดีผม แล้วผมอยากเล่นผมก็เลยเลือกมานะฮะ อัพนี่มาก่อน เอาแรงๆตีตีจืดจืดจืดหนักๆเลย ในอีกนาทีหนึ่ง <laughs> หายหมด <laughs> โคตรแรง ขอจืดนึง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่ไง <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออใจเย็นเพื่อนโอ้โห โยนไป <laughs> กดเกียนไอ้วันนี้ก็เกียนนะฮะ ไม่ใช่ว่ากากนะเฮเบอร์เนี่ยแบบโยนชักโยนชักแบบรัวๆ โยนหนึ่งที ดึมดึมดึมเพื่อ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยปล่อยรัวๆโอ้ เอ้ยโอ้ยเกือบโดน นี่ไงไปเลย เอาดูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอออย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามา นี่ไง <laughs> โคตรเจ็บ เอ้ย โอ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้ว เอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วเอ้ยนี่ไง นี่ไง เอาไปล่ะ อ่ะเมื่อนี่ก็จังเลย เออ
ไล่มันได้ ได้ยัง
เจ็บนะ skill เจ็บนะ สร้างอาณาเขตฮะ นี่ไง โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเอ้ย โอ้ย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  เอาอีกแล้วเกมเกม โอ้โดนแล้วเออ อีแฮมเมอร์มันปวดจริงๆเลย เอ้ยไปรัว นี่ ไอ้ <laughs> โคตรแรงครึ่งหลอด อือ อือ <laughs> โคตรแรง โอ้โห ไปไหนเพื่อนไปไหน ไปไหน โคตรแหลก <laughs> ทั้งแหลกทั้งแหลก เอ้ยอีกแล้ว เอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อือเอ้ยโอ้ ตัวอะไรอยู่หลังมันได้ไง อัพสามมาเลย <laughs> ก็จะเขียน เฟรมเลยตกนิดหน่อยฮะแบบค่อนข้างจะนิดหน่อยนะ นิดหน่อยจริงๆ <laughs> เฮ้ยเอาแล้วบวกแล้วได้ตายเลย โอ้กระตุกบ่อยนะ ปัญหาส่วนปัญหาโคตรจะบ่อยนะฮะ อย่างนี้มีไฟฟ้าเลยดีกว่า เรียบร้อย มันจะไม่แหลกตอนเดินนะฮะมันจะแหลกตอนบวกให้ตายสินะไม่น่าพูดเลย โอ้ อะไรของมันวะ อุ้ย อุ้ย เอ้ยอย่านะเว้ย เอ้ยกูจะโทษขอโทษ เออโอ้โห มันซูมให้ด้วยเว้ย เพื่อนออกไปดาบแสงฮะไม่ออกบิงฮะโอ้ย กะไม่ใส่ไม่เข้าไปไม่เข้าทำอะไรเลย เฮ้ยเชื่อที่นี่ก็ไม่ได้เจ้าไอ้ ไปบวกเลย บวกเลย โอ้โคตรแรง เอาดิเออสวยปะล่ะสวยปะล่ะ สวยปะล่ะโอ้โห สุดยอดสุดยอดโอ้โหโคตรสวย อีอี อี อี สีดเหลือเกิน อือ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 โอ้โอ้ไม่ตายเอาได้ด้วย โอ้เนาะมันจะได้เออเอานี้แหละ ความแรงของ skill ไม่จำเป็นนะความแรงของธาตุ skill ติดตัวเน้นๆนะ เฮ้ยไฟโรไปหาฟาร์มนี่นี่เพื่อนเราไม่ปล่อยฮะแมทแมน นี่ไงหลบโอ้โห ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดพอสมควร เราล่ะนี่แหละทนไม่ไหวแล้ว <laughs> เรามาเพื่อเกรียนนะทุกครั้งทุกเกมเรามาเพื่อเกรียนนะฮะเราไม่ได้มาเพื่อโชว์โหดอะไรทั้งสิ้น เรามาเพื่อเกรียนศัตรูไม่ก็เกรียนทีมเราเอง <laughs> บวกเลยบวกเลยบวกเลยอือ ดิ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 นี่สวนเออเอ้าวิดิเกเตอร์โอ้โหตีโคตรแรง อีเผาใบนี่มันจังเลย โอ้ยโยนแล้วโอ้ยบล็อกทัน โอ้โห โอ้ยหายเลย โดนแล้ว อุ้ยเออ ใครจะไฟกับฉันใครจะไฟกับฉัน เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหเยอะ <laughs> มาดิเพื่อนโบกดีโบกดี โอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้โอ้ทุกอย่างลงหมดเลย โอ้ย เอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วเยี่ยมอ่ะ เออเอาสิเออโดน หลอดลำเพจยังไง เรียบร้อย แล้วก็เพน โอเคคราวนี้เราก็จะได้แล้ว สิ่งที่เราต้องการ เราจะไม่เข้าปะทะแล้ว จะเข้าเมื่อยามจำเป็นเท่านั้น นี่ไงเรียบร้อย หมุนกลับ กลางเยอะจังเลยว่าหนังสือเนี่ย
ป้อมแตกแล้วก็สบายแล้วเนี่ย เดี๋ยววันแรกแตกก็ชนะแล้วเนี่ย
นี่ไง ขังไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตีฮะ ผมพิมพ์ว่าเป็นมารยาทของผม เอ้ยอ้าวโหรับไม่ได้ กรรมจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไล่คิวแล้ว เห็นแล้ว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  โอ้เพื่อนขอโทษ อืม โคตรเจ็บ เออออกสวนไปเอาคืนไป เออโดน <laughs> ฟิน ไม่สวยเลยอ่ะ โอเคฮะก็จบไปฮะเดี๋ยวไปเจอกันใน ไอเกมที่สองนะครับผม โอเคเข้าสู่เกมที่สองแล้วนะฮะนี่ก็เลือกตัวกันเหมือนเดิม เล่นตัวอะไรดีวะ เออแต่ให้ช่วงแบนตัวนะฮะ ซึ่งผมได้เลือกแบนอัมบาดอนนะฮะเนื่องจากแบบ เฮ้ย ไม่ชอบ เกลียดมากมาก เออที่ดี What the hell ชิบหายละ ว่าไงดีเรา ว่ายังไงดีเรา สเกลซะด้วยดิ โหน็อตดีไหม โอ้ย โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ทนไม่ไหวแล้วจัดเลยแล้วกัน มาฮะเราทุบหน้าสั่นนะ โอเคแล้วก็เจอตัดแล้วเขาตัดไปเจอในเกมเลยนะฮะ โอเคฮะเข้าสู่ในเกมแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออออกไปนี่เลย นี่แหละสไตล์ผม <laughs> เรามาเรื่อยๆไปเปื่อยฮะโอ้ยดังเก้น เรียบร้อย เออทุบมัน เออ อย่าให้วัดขยับฮะเออ เออ เออ นี่ไง <laughs> เรื่อยๆไปเปื่อยไปฮะโอ้โห นี่ไง เออ ยังไงล่ะจะไฟเปล่า เอ้ย เอ้ยลอสช็อต <laughs> เอ้ย นี่ โดนทุบไปสองดอกหน้าสั่นเลย ในไอหนึ่งที เอาไปอีกหนึ่ง โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ขอโทษเพื่อนฝูง เอาแล้วโดนบวกแล้ว นี่ไง เออ ไอ้ <laughs> พักเต้งสองดอกนะโอ้โหเก็บไป double tap เมื่อกี้นะฮะ เอ้ย เอาเอาชิบหายแล้ว โอ้ยแหลกแหลกกระตุกอีกแล้วโอ้โหให้ตายดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตายแล้ว นี่ไง โอ้โดนโอ้เขาแหลกแท้ๆเลยฮะ อืมกับโดนเกือบตาย โดนแล้ว ตายแล้วตายอีกแล้ว มีกันเลยแล้วฮะเฮ้ยได้ชิ้นจัดสิ ลุยแล้วเลยเลยลุยเลยเออสเกลโดน สเกลหนีไม่ได้ <laughs> นี่เรียบร้อย นี่ไง เอ้ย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  เอ้ย โอ้ยกระตุกอีกแล้ว มีตายดิขนาด ปรับขนาดแล้วเนี่ย ไอ้นี่ทุบหน้าสั่นโอ้โดนโอ้โห ก็ยังจะโดนนะ เรียบร้อยวาเดน เออจะแฮกมาอย่างนี้ ตายดีกว่า สเกลมันจะป่วนไปไหมเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้โอ้โห หายไปแล้ว อ้ายังโดนอยู่ เฮ้อโดน เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อะไรล่ะเออเดี๋ยวจะไฟเปล่า โอ้มันจะเอาแล้วจะเอาแล้ว โอ้โหโดนอีกแล้วสเกล แล้วก็กอโตอีกแล้วโอ้ย เอาเดดังเก้นดังเก้นโอ้โหโคตรแรงเรียบร้อย เสร็จไปตามระเบียบนะฮะ ไปเลยไปเลย ป้อมอยู่ไหน โอ้สเกลสเกลโอ้หมดอาวุธเทียบเลยไม่ตายเลยเออไปละ ไม่เล่นกับมึงหรอกไม่เล่นกับมึงหรอกไปละ
ก็ไม่ตายหรอก
ไปชอบที่ชอบดีกว่า ตีไหมตีดิเออแล้วทำไมล่ะ โอ้ย นี่ไงดังเกนแก้ครับดังเกนแก้ทางอะโห เอาละเอาละเอาเล่นเดินเป่าแล้ว นี่ชอบค้างเว้ย
ผมมาเลี้ยงมึงไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เข้าใจนะใครมีเอ่อโปรแกรมอัดที่ดีกว่านี้นะฮะช่วยส่งมาผมก็ได้ก็ดีนะฮะโอ้ อัดแล้วชอบค้างอ้าวนั่นนั่นนะ นี่อะไรล่ะเอาอีกแล้วโคนอส เออนี่ไง เข้ามาไม่รู้เรื่อง ฟอร์มเลยจังหวะนี้ อืม โอ้โคนอสโคนอส โอ้ยมังกรเป่า เออมังกี้มังกี้อ๋อสนุกเลย เอาแล้วข้างล่างโอ้ยแฮกเก็บมังกรไปได้ฮะนี่แล้วก็เดินโคนอสเก็บไป
อยากอยากผ่านเมื่อกี้ไปอย่างนี้มันไม่ได้ ยิงจะไล่ตีมึง
พี่เดี๋ยวเข้านี่ก่อนเด้อมา
อ้อมเอา
อีกไหน ขอไปข้างล่างขอไปข้างบนกันแล้วก็ต้องเอาข้างล่างฮะ เออเอาดิเออ เอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ถ้าจะปวดจะไปแล้วคนน็อต จะไม่ชอบกันละ เออโดน ฮะติดอะไรมังกร อ๋อลูกไฟ ไปสเต็ปซะละ นี่โอ้โห สวยไม่ยังสวยงามฮะ เราจะไม่ทนแล้วเอ้ย เอ้ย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 สแมกดาวของไม่ได้โอ้โหเอ้ย ไม่ต้องมาชมมาชาร์จแรงสิ้นอ่ะ บอกเลยจะไปย่อให้มากโอ้โห เออนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอออ้าเออเออ เออเออ เออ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  เออ เออเออเออโอ้ยเกือบตาย เฮ้ย มันอยู่ระหว่างป้อมฮะ เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้โคตรมั่ว เฮ้ยเฮ้ยดักเก้นตุ๋ยป้อมฮะ เรียบร้อย ยังไงเออดักเก้นโดนแล้วเออคนน็อตเก็บไปได้ฮะ ส่วนเราล่ะอ้าวไม่ใช่นี่เออเสียตังค์ฟรีเลย เดี๋ยวเราเพื่อความชัวร์ฮะในการฆ่า <laughs> นี่เปิดทุกอย่างฮะเปิดทุกอย่างให้พร้อม เพื่ออนาคตที่สดใส <laughs> บอกแล้วจะเจอ นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ ไอ้ยาทุบทีหนึ่ง ไปละ นี่ไงว่าแล้วคนละครอบ <laughs> รู้รู้รู้ทัน นี่ไง เออเออ นี่ไง เออเออเออ บอกแล้วรู้ทัน เออทุบมันให้หน้าสั่นทุบมันให้หน้าสั่น ทุบมันให้หน้าสั่นเอ้ยเปิดต่อ เอ้ย อ้าวชิบหายแล้วไม่ตีวะอู้หู ถึงขั้นแหลกไอเดียวฮะ <laughs> ติดเรียบร้อย เรียบร้อยหมากัดตาย แล้วติดแถบไปอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงกี่หมด skill ฮะเออ แต่บิงทำไมบิงแค่นี้วะเนี่ยเออ เรียบร้อย ไปแล้ววิ่ง วิ่งเลยพวก เห็นเลยไหมเห็นเลยไหม ไม่โดนด้วย เออ เรียบร้อย เอ้ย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  เออ ไงล่ะ เรียบร้อยฮะ ก็จบไปกับไอ้โหมด Blitz นะฮะ Blitz Mode ในทั้งสอง part นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ subscribe เข้าไปติชมเข้ามานะฮะ ก็จะสามารถติดตาม ก็จะพูดไงดีล่ะ ก็ประมาณว่าถ้า เอ่อสามารถติดตามได้ในเพจนะฮะ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม